สู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มากด ติดตามให้ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ วันนี้ก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่ FC อิหล่าน้อยมากดติดตามแม่ใหญ่ใหม่ นะคะตอนนี้ก็เกษียณแล้วเนาะ เกษียณได้9 วันแล้ว มีเวลาเมื่อเช้านี้ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ยยังไงนะ อีหล่ามาตลาดโรจนะอัน อยุธยาไหม มือแรงนี่ ห่างจากบ้านแม่ใหญ่ใหม่256 กิโลนะคะ ทีนี้แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยมีความคิดว่า เดี๋ยวสิไปถ่ายทอดสดให้อัน FC แหมขอเป็นการขอบคุณอัน FC ที่ติดตามช่องแม่ใหญ่ใหม่แหม เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น FC อีหล่าน้อยก็เลยมื้อแลงนี่ก็เลยขออนุญาตสามีว่าพ่อให้แม่ไปให้อีหล่า ไปอันอยุธยาแฟนก็ย้านหลงเด้บัดนี้เพราะว่าบ่เคยไปอีหลีบ่เคยไปแบบขับรถคนเดียวส่วนใหญ่จะมีแต่เพิ่นพาไปแต่เพิ่นก็ติดธุระเนาะแต่แม่ใหญ่ใหม่ก็อยากไป เดี๋ยวไปกับสิริค่ะบ่ต้องห่วงไปกับสิริ <laughs> อันหาเบิ่งเด้อว่าแม่ใหญ่ใหม่สิเป็นจั่งใดไปฮอดไสนั่นน่ะรุ่นเอาใจซอยเด้ออันนี้ทำเพื่อ FC โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่แม่ใหญ่ใหม่ อันสิไปอยุธยาคนเดียวครั้งแรกที่อีไปอันไปหาอันหยังก็ ที่ว่า JO2 อบรมอันนั้นก็ครั้งแรกที่ไปขอนแก่นคนเดียว ซึ่ง กะไปย้อน พลังรักเด้ ถือว่าเป็นพลังรักอันของบอสโจของ อันอีหล่าน้อยเด้ที่เฮ็ดให้แม่ใหญ่ใหม่กล้าออกจากบ้านแล้วก็ไปผู้เดียวได้ พี่น้องว่าเอา ว่าความฮักของข่อยมีหลายขนาดใดถ้าว่าเป็นอีหล่า เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ยากจักเม็ดใจมันไปแล้วบ่มีลำบาก <laughs> ไกลปานใดก็ไปค่ะพี่น้องนี่เบิ่งหาอันอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์สำหรับอันมือแลงค่ะเพราะว่าเขาสิไปไลฟ์สดไปหยังกะย้านมันติดมันขัด ไปออกไมค์ค่ะพี่น้อง เอา3หน่วย power bank อันซื้อในอัน บ้านเฮานี่ นี่ อันนี้ก็ ที่ชาร์จ สองแบบฟาดชาร์จสองอันเลยค่ะนี่เดี๋ยวชาร์จไปก่อนอาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ อันนี้ที่ชาร์จนะคะ อันนี้ชาร์จ โอ้ มันเป็นแบบรุ่นใหญ่ อึ๊บนี่มานี่ อึ๊บ เอา ได้บ่บัดนี้ ง้อยง้อยไว้ดิ จังใดเราจังอีได้ เดี๋ยวค่อยหาแนวอันห้องให้เราก่อน เพื่อ FC ค่ะได้เบิดไม่ใหม่ๆอ่ะ เพื่อ FC นะคะ อัน อุตส่าห์มากดติดตามส่วนใหญ่ 90% เป็น FC หล่าน้อยเป็น FC น้องอุ๋งอิงเพราะฉะนั้นอันอีหล่ามา200กว่าโลบ่มีปัญหาค่ะไม่สำหรับใจแม่ใหญ่ใหม่ ใจใหญ่มากอันใจใหญ่กว่าตับ เดี๋ยวไปจัดการไล่สดให้พี่น้องป้องไปเบิ่ง นะคะความมันความซืนมือแรงเด้อติดขอบสนามอันให้แม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดอัน คอมเมนต์ให้แม่ใหญ่ใหม่รัวๆเด้อจ้าฝากอัน FC ทุกคนของอีหลาน้อยฝาก FC อันของ สาวน้อยเพชรบันแพงอันนะฝากบ้านหลังน้อยๆของแม่ใหญ่ใหม่ไว้อีกจากหลังเด้อจ้ากำลังสะสมชั่วโมงตอนนี้จะหาได้อัน700นะคะเดี๋ยวก็ได้ดอกเนาะเชื่อว่าพลังรักจากกันพ่อแม่แม่โตก็สิมีไหลมาฮอดแม่ใหญ่ใหม่อยู่หั่นล่ะเนาะ อันไปไล่สดมื้อนี้แล้วก็วันที่28ก็สิไล่สดอันที่ใกล้ๆบ้านนี่แค่10กิโลแต่อันนี้256กิโลค่ะ ไปค่ะพี่น้องไป ใจนี่ สุดยอด สุดยอดค่ะเดี๋ยวอันชาร์จแบตไว้ก่อนนี่อันนี้อีกก้อนหนึ่ง ชาร์จแบตไว้แล้วก็สิไปเพราะว่า อันนี้มันเป็น อันนี้สำหรับอันหยังเงืดไหล เขาไปซื้อมาเราให้สายมานี่ ซัมซุง ซัมซุงคือเป็นจังซี่คือเป็น สายแบบนี้งงงเลย อันฟาดชาร์จแบบใดเอา มันเข้าแบบนี้ก็บ่ได้ วันที่10ตุลาเด้อ ลูกชายพ่อเก่งบ่นี่ DNA จากพ่อ วันที่10เด้อจ้ะเสียซอยกันเสียซอยกันเพลงบอดเพลงบอด เฮารุ่นบอดถล่มเชียร์บอดน้ำกันจ้ะ กินใจคัก คนหัวลุก 10 ตุลาค่ะถล่มแชร์ถล่มเชียร์กันเด้อจ้า ของพ่อโจของพ่อโจ ชัดชัดพี่น้องชัดชัด อย่าให้ขาดสายมือแรง นี่ อันใหม่สามหน่วยค่ะพี่น้อง อันใหม่สามหน่วย อันเก่าอีกสองเป็นห้าหน่วยค่ะ พลังงานเฮา อีกหน่วยหนึ่งอยู่ใส นี่ 60แขวยังดีอยู่เด้อจ้าเนี่ย แขวแท้ห้างเบิดเด้อของแม่ใหญ่ใหม่บ่แม่นแขวปลอมเด้อ กัดได้กัดได้แขวแข็งแรง ของแท้เบิดปากนี่ล่ะค่ะเนี่ย ยังบ่ทันได้ใส่ของปลอมเที่ย